สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มากินเนื้อย่างนะคะอยู่ที่ร้านมุมอร่อยนะคะ ก็ ร้านนี้นะคะ เนื้อย่างอร่อยมาก เนื้อสดนะคะ เราก็นั่งทานกันไปได้สักครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ อิ่มมากๆเลย แต่ว่าก็ยังไม่หยุดกินนะคะ และน้ำจิ้มนะคะก็มีสองแบบนะคะ เป็นน้ำจิ้มเผ็ดแล้วก็น้ำจิ้มหวานนะคะ รสชาติก็จะเลิศทั้งสองอย่างเลย อันนี้เราเหลือแค่ไม่เยอะนะคะ เราก็จะซดน้ำกันต่อค่ะ น้ำซุปก็อร่อยมาก ใครชอบทานน้ำซุปบ้างคะจอยเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานแล้วก็ขาดไม่ได้เลยซดร้อนๆเนี่ยโอ้โหดีมากๆเลยค่ะ ว่างๆก็มากันได้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้สารคามนะคะมุมอร่อยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ รับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแต่ก่อนนะคะจะเป็นซีฟู้ดแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็เป็นเนื้อย่างธรรมดาแต่บุฟเฟ่ต์นะคะ 99 บาท บุฟเฟ่ต์ 99 เท่านั้นเองนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีอร่อยอร่อยค่ะ เลิศฉ่ำแซ่บมาก แวะมาได้นะคะ